เชียงใหม่หรือเจียงใหม่ของชาวล้านนา เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่สองของประเทศไทย และมีเขตเมืองที่จัดเป็นเมืองใหญ่อันดับที่สองของประเทศ ประวัติศาสตร์อันยาวนาน เจ็ดร้อย กว่าปีของเชียงใหม่ สะท้อนความเจริญรุ่งเรืองทางด้านประเพณี ศิลปะ วัฒนธรรม และความผูกพันกับพระพุทธศาสนา เชียงใหม่จึงมีทั้งความเป็นเมือง ความเป็นชนบท ความเป็นกึ่งเมืองกึ่งชนบท และความหลากหลายทางชาติพันธุ์ จังหวัดเชียงใหม่มีวัดที่ดึงดูดให้ผู้คนเดินทางมาเยี่ยมสักการะอยู่เสมอ ชาวเมืองเชียงใหม่ผ่านช่วงเวลาแห่งความท้าทาย ท่ามกลางกระแสโลกที่ผันแปรอย่างไม่หยุดนิ่ง วัดจึงเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีบทบาทสำคัญในการดึงจิตวิญญาณของผู้คนให้สงบ นิ่ง ไม่ไหลไปตามกระแสทางโลกที่วุ่นวาย เรามาถึงวัดผาลาดในช่วงเวลาบ่าย บรรยากาศของวัดร่มรื่น สะอาด สง่า สงบ เรียบง่าย การจัดวางและการออกแบบทุกอย่างภายในวัด มีความกลมกลืนกับธรรมชาติ ตามความตั้งใจที่ท่านพระครูได้วางไว้ ให้วัดผาลาดเป็นสถานที่พักผ่อนทางจิตใจของผู้คนที่เข้ามาในวัด พระครูธีรสุตพจน์บอกกับเราว่า ท่านตั้งใจจะให้วัดผาลาดเป็นศูนย์เรียนรู้ทางธรรมชาติ เป็นยาบำรุงหัวใจ เก็บไว้ให้คู่กับคนเมืองเชียงใหม่และดอยสุเทพ ขออนุญาตให้พระอาจารย์เล่าให้ฟังถึงงานที่พระอาจารย์ทำเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาสุขภาวะของเมืองเชียงใหม่อะค่ะ พระอาจารย์คะ
อืมขอเจริญพรนะ จริงแล้วก็ พระอาจารย์ร่วมทำงานร่วมกับมหาจุฬานะ อาตมาทำร่วมกับมหาจุฬาลงกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของการ เอาวัดให้กลายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เรื่องของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การระบบนิเวศภายในดอยสุเทพ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือทำร่วมกับทาง คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เลยคิดว่าเวลาที่คนเดินทางเข้ามาในวัดก็ดีเดินทาง ขึ้นมาบนดอยสุเทพก็ดีเนี่ยเวลาผ่านทางก็จะสามารถ ได้สัมผัสเรียนรู้กับธรรมชาติและในขณะเดียวกันก็ได้รู้ว่าต้นไม้ที่เราเดินผ่านมีอายุเท่าไหร่และต้นไม้ต้นนี้เป็น ต้นไม้สำคัญของป่านี้อย่างไรแล้วก็ที่ที่สำคัญที่สุดก็คือมันเป็นยาอะไรได้ เวลาเราเจ็บป่วยเราสามารถใช้พืชชนิดนี้เอาใบไปต้ม หรือสามารถดม ใบมันได้สามารถที่จะนำใบมันไปกินสดๆได้หรือเก็บใบ แห้งไปทำเหมือนชาก็ได้เนาะ ก็จะได้คณะเภสัชศาสตร์ท่านเข้ามา ช่วยให้ความรู้ดูต้นไม้ก็เรียกว่าทำแผนที่ต้นไม้พร้อมกับให้องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพันไม้ต้นไม้แล้วก็การดูแลสุขภาพโดย โดยใช้พืชพันธุ์ ที่อยู่ใน ท้องถิ่นนะเป็นหลัก
งั้นย้อนกลับไปถึงที่มาแรงบันดาลใจของพระอาจารย์ในการที่อยากจะทำให้วัดเนี้ยเป็นศูนย์รวมทางจิตใจหรือเป็นที่ที่ทำให้เกิดความสุข ของคนที่มาที่วัดนะคะ
จริงแล้วจุดเริ่มต้นของการทำเรื่องนี้เกิดขึ้นจากพระอาจารย์อยากได้ master plan ก่อน เพราะว่า เรามองเห็นการพัฒนาวัด ใน ที่ผ่านมาเนาะเราก็อยู่ร่วมกับครูบาอาจารย์ที่ท่านสร้างวัดสร้างวา แรกๆก็ไม่ได้สนใจ แต่พอไปเห็นวัดที่ วัดป่าแดง ท่านมีตัว master plan และท่านก็มีแผนในอนาคตว่าต่อไปกุฏิจะเป็นแบบไหน วิหารจะเป็นแบบไหนพระเจดีย์จะเป็นแบบไหนลานวัดจะเป็นยังไงกำแพงจะเป็นยังไง แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมัน การทำวัดแล้วมี master plan มีแผนนี่เป็นเรื่องดีนะก็เลยพยายามที่จะหาท่านผู้รู้หาครูบาอาจารย์มาช่วย ท่านก็มาพูดคุยจนกระทั่งท่านให้แนวคิดว่า ก่อนเราจะสร้างอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องมีเป้าก่อน รู้จักวางเป้าหมายของของวัดให้ได้ก่อนว่าท่านจะเอาวัดผาลาดไปเป็นอะไร ถ้าท่านไม่รู้ว่าจะเอาวัดไปเป็นอะไรเราก็ออก master plan ให้ท่านไม่ได้ ก็กลายเป็นว่าเรื่องนี้เราไม่เคยคิด เราอยากได้ plan แต่เรายังไม่รู้ว่า plan นี้จะจะนำวัดไปเป็นอะไร พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วอยากให้วัดเนี่ยมันเป็นพื้นที่ทาง ธรรมชาติที่สามารถที่จะ ดึงจิตวิญญาณที่ดีงามของคนเราเนี่ยออกมา ในที่สุดแล้วก็เกิดการพูดคุยกันแล้วก็ได้แนวคิดว่าหนึ่งวัดเนี่ย สะอาด สองสง่า สามสงบ สี่เรียบง่าย ได้สี่คำนี้ก็ เขาบอกว่า เมื่อเราเรารู้ว่าเราจะพัฒนาวัดไปถึงตรงนี้ได้เนี่ยเราก็ เริ่มวางแผนและทำงานฤาษีก็ดีชาวบ้านก็ดีพระสงฆ์ก็ดีที่เดินทางมา ที่นี่ไม่ได้มาเพราะมีวิหาร ไม่ได้มาเพราะมีเจดีย์ไม่ได้มาเพราะว่ามีใครรออยู่ตรงนี้แต่มาเพราะที่นี่มีธรรมชาติแบบนี้ ที่เอื้อต่อการปฏิบัติธรรมรออยู่ เพราะนั้นเราจะต้องเก็บสิ่งนี้เอาไว้ ให้เป็นมรดกที่ดีงามแล้วก็ส่งต่อให้คนรุ่นต่อไป ก็เลยพอได้คำคำพูดนี้ก็เลยรู้ว่าธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่มันจะดึงความสุขทางจิตของคนเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่หายาก แผนพัฒนาของวัดผาลาดที่ดีก็คือเก็บ ยา ที่จะใช้เป็นยาบำรุงหัวใจของคนนะสร้างความสุขในจิตของคน เม็ดนี้ เก็บไว้ให้อยู่คู่กับเมืองเชียงใหม่คู่กับดอยสุเทพตลอดไป
งั้นเมื่อสักครู่พระอาจารย์พูดถึงเรื่องของเมืองเชียงใหม่ เราจะพบว่าเมืองเชียงใหม่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากมายในความการพัฒนาความเป็นเมือง
อืม
ความเป็นเมืองที่ทันสมัยเมืองสมัยใหม่ ภาพของเมืองเชียงใหม่ สำหรับพระอาจารย์แล้วเนี่ย เมืองเชียงใหม่คืออะไรคะ
มีคนบอกว่าเชียงใหม่คือนครแห่งชีวิตและความมั่งคั่ง เชียงใหม่คือถิ่นไทยงามที่ มีประเพณีวัฒนธรรมที่ดี หรือเชียงใหม่เป็นนคร ที่มีความสง่างามทางวัฒนธรรม ที่มีอายุยืนยาวมาเจ็ดร้อยกว่าปี อันนั้นก็จะเป็นมุมมองของของแต่ละท่านที่มองเห็นว่าวัฒนธรรมสำคัญ สิ่งแวดล้อมสำคัญ แต่ว่าในในความเห็นพระอาจารย์คิดว่า เชียงใหม่มีอายุมาเจ็ดร้อยกว่าปี เหมือนกับ ปู่ย่าตายายของเราที่มีอายุเจ็ดสิบจะแปดสิบแล้วเนี่ย เราในฐานะลูกหลานที่เกิดมาแล้วก็มาอยู่กับเมืองเชียงใหม่ มุมมองของพระอาจารย์คิดว่าแทนที่เราจะมองว่า เราจะอยู่ในเมืองเชียงใหม่อย่างมีความสุขได้อย่างไร เราคิดใหม่ว่าเราจะดูแลเมืองเชียงใหม่ ที่มีอายุมาเจ็ดร้อยกว่าปีเนี่ยให้ท่านมีสุขภาพดีแข็งแรงอยู่กับพวกเราให้นานๆต่อไปได้อย่างไร ซึ่ง การมองแบบนี้เราจะมองเมืองเชียงใหม่ในฐานะลูกหลานเราจะมองเมืองเชียงใหม่ในฐานะที่เราจะเป็นผู้ดูแลท่าน ไม่ใช่ท่านดูแลเรา
อย่างไรก็ตามเราก็หนีไม่พ้นวิถีชีวิตของความเป็นเมืองที่ถาโถมเข้ามา
อืม
ซึ่งสิ่งนี้ทำให้วิถีชีวิตของคนเปลี่ยนไป ความ รีบเร่ง แข่งกันเอง แข่งกับสังคม แข่งกับเทคโนโลยี แข่งกับเวลา สิ่งต่างๆเหล่านี้มันสร้างความตึงเครียด และเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคน ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือว่าพระสงฆ์เอง พระอาจารย์มีคำแนะนำอย่างไรในการใช้ชีวิต
ถ้าเราอยู่กับปู่ย่าตายายหรือคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเจ็ดสิบ เราถามว่าเราจะชวนท่านทำธุรกิจไหม เราจะชวนท่านไปแข่งกีฬาไหม เราจะชวนท่านไปนั่งทำธุรกิจการค้าหรือเดินทางร่วมกับเรา หรือว่าเราอยากว่าให้ท่านอยู่ทำงานเท่าที่ท่านทำได้ ส่วนเราออกไปลุย เพราะเรายังเด็ก เรายังมีพละกำลัง แล้วเราจะกลับมาดูแลท่าน เมื่อเรามีรายได้จากมรดกที่ท่านมอบให้เรา องค์ความรู้ที่ท่านมอบให้เรา สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่ท่านมอบให้เรา เมื่อเรามีผลกำไรเราได้ดีจากสิ่งนี้ เราก็จะดูแลท่าน ให้ท่าน สามารถที่จะมีสุขภาพดีและแข็งแรงอยู่กับเรา เมืองที่มีอายุมากควรสงบนิ่ง วิ่งช้าๆ ส่วนเราที่เป็นคนรุ่นใหม่ เราควรจะวิ่งในจังหวะที่เราสามารถวิ่งได้ ทำงานในจังหวะที่เราสามารถทำได้ แต่เมืองต้องสงบ
ทราบมาว่าพระอาจารย์มีโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการด้วยที่ชื่อว่า
อืม
สืบสานล้านนาอาหารพื้นเมือง อยากให้พระอาจารย์เล่าให้ฟังถึงโครงการนั้นค่ะ
อืม พระอาจารย์อยู่กับกลุ่มสืบสานภูมิปัญญาล้านนา ซึ่งในกลุ่มนี้ก็จะ อนุรักษ์เรื่องของอาหาร ซึ่ง เราก็คุยกันว่าอาหารที่ดีก็คืออาหารตามฤดูกาล อาหารที่ดีก็คืออาหารที่ปลูก ปรุงจากพืชพันธุ์ที่ปลูกด้วยเกษตรอินทรีย์ เมื่อที่มาดีปรุงด้วยวิธีการที่ดี เมื่อคนนำเข้าสู่ร่างกายก็จะได้อาหารที่ดีๆกลับไป เรามองเห็นว่าคนในอดีตเนี่ยไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บเท่าไหร่ เขาก็กินหมูนะ แต่นานๆกินที เขาทานเนื้อก็นานๆกินที เขาก็ทานผัก แต่ไม่ค่อยมีใครเป็นโรคภัยไข้เจ็บเพราะอาหาร ไม่ค่อยเป็น ยกเว้นไปทานอาหารผิด แต่ปัจจุบันเราทานอาหารตามความอยาก เราไม่ใช้หลักของพระพุทธศาสนาในการทาน เพราะนั้นการทานอาหารในยุคปัจจุบันเลยเกิดการทานซ้ำทานซ้อนทาน เขาเรียกว่าทานบ่อยครั้งจนกระทั่งร่างกายมันรับไม่ไหว เราไม่ต้องว่าร่างกายเนาะ อาจารย์มีมีอาหารที่ชอบอะไรบ้าง สมมติว่าเราชอบเอ่อส้ม ถ้าให้กินส้มทุกวัน หรือเราบอกว่ามะละกออร่อยมาก ให้ทานมะละกออย่างเดียวทุกวัน ก็ มีมีเพื่อนที่เรียนหนังสือเนาะ แต่ว่าเขาเรียนที่ ที่มช. เขาบอกว่าท่าน หนูอะ เพื่อนบอกเป็นดีซ่าน ก็ไปตรวจสุขภาพ เพราะว่าเล็บเริ่มเหลืองฟันเริ่มเหลืองตาก็เริ่มเหลืองแกว่าแกไม่ได้เป็น ก็พอไปตรวจปรากฏว่าหมอบอกว่าไปกินอะไรมาหมอถามว่าไปกินอะไรมา แกบอกอ๋อที่ข้างหอพักมีมะละกออยู่ต้นหนึ่งคนอื่นไม่ทานแต่แกทาน แกทานเกือบทุกวันทานแต่มะละกอมะละกอมะละกอจนกระทั่งสีมันออกไปตามผิวตามเล็บตามนะครับหมอเลยบอกว่าหยุดทาน แทนที่มันจะเป็นคุณมันจะเป็นโทษต่อร่างกาย ฉะนั้นถ้าอาจารย์คิดว่าการการทานอาหารเป็นจริงๆแล้ว กลุ่มที่มาทำเรื่องของอาหารเนี่ย เป็นการฟื้นฟูเรื่องของอาหารพื้นบ้าน แล้วก็กินหลากหลายแต่กินตามฤดู ก็จะเป็นก็จะทำให้สุขภาพของเราเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ
ก็ได้ได้กลุ่มนี้เวลาที่ทำงานเวลาที่มีกิจกรรมภายในวัดเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นวัดเป็นคนดูแลเนาะพระอาจารย์ก็จะให้ทางกลุ่มสืบสานภูมิปัญญาล้านนาเนี่ยขึ้นมาจัดในเรื่องของอาหารขึ้นมา เราจะไม่ใช้ถ้วยโฟมเราจะไม่ใช้พลาสติกแต่เราจะใช้ใบตองใช้ อาหารที่ปรุงจากธรรมชาติแล้วก็ทานแต่พอดีพอดีไม่เน้นเรื่องของความอร่อยหรือรูปลักษณ์ของอาหาร
เรียนถามเรื่องของอาหารที่ญาติโยมนำมาถวายพระสงฆ์อะค่ะ โดยหลักพระธรรมวินัยแล้วพระสงฆ์ก็ไม่สามารถที่จะปรุงหาอาหารเองได้ ซึ่งก็จะต้องพึ่งพาอาหารที่ญาติโยมนำมาถวาย
อืม
พระอาจารย์เห็นปัญหาอะไรไหมคะกับเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหาร หรือว่าพฤติกรรมการทำบุญใส่บาตรในปัจจุบัน และพระอาจารย์เห็นปัญหาอะไรยังไง และอยากจะให้ข้อเสนอข้อแนะนำอะไรกับเราเป็นความรู้บ้างค่ะ
อาจารย์มองว่าการทำบุญตักบาตรของคนในยุคปัจจุบันเนี่ย เขาเขากินและใช้ยังไงเขาก็ตักบาตรแบบนั้น คนสมัยโบราณเขาปรุงเองเขาปลูกเอง เขาก็เอาอาหารที่เขาจะกินนั่นแหละมาใส่บาตร ถ้าเราไปบิณฑบาตตามบ้านนอกเราก็จะได้อาหารที่ชาวบ้านกินนั่นแหละมาตักบาตร แต่ถ้าเราบินในเมือง เขาไปตลาดไปซื้อเดี๋ยวเขาก็จะไปกินเขาก็จะแบ่งอันนั้นแล้วใส่บาตรให้เรา ถ้าเราเดินผ่านวัยรุ่นที่เขาชอบกินอาหารสำเร็จรูป เขาก็จะเอาอาหารสำเร็จรูปใส่บาตรให้เรา มันจะมีเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งเนาะ ซึ่งพระอาจารย์คิดว่า อาหารที่ตักบาตรเนี่ย เป็นไปตามกาลสมัย แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยน แต่เราไม่ทันคิด คือการพิจารณาก่อนฉัน ความผิดไม่ได้อยู่ที่โยม แต่ความผิดอยู่ที่พระ ก่อนฉันพิจารณาอะไร กลายเป็นว่า วัดเราก็พิจารณาพระสงฆ์ก่อนฉันก็พิจารณาที่วัดพระทุกรูปพิจารณาหมด แต่พิจารณาอะไรก็ไม่รู้ เรา อันนี้ความเข้าใจพระอาจารย์นะ ท่านก็ประนมมือแล้วก็สวดสวดเสร็จท่านก็ฉัน เอาอะไรมาประเคนก็ฉันหมดอะ แต่จริงๆแล้วการพิจารณานั้นไม่ใช่พิจารณาว่าเรากินเพื่ออยู่หรืออยู่เพื่อกินหรือเราจะกินอะไรแต่มันควรพิจารณาว่า อะไรควรทานไม่ควรทาน แล้วควรทานเท่าไหร่ วัดเราก็พิจารณาพระสงฆ์ก่อนฉันก็พิจารณาที่วัดพระทุกรูปพิจารณาหมด แต่พิจารณาอะไรก็ไม่รู้ เรา อันนี้ความเข้าใจพระอาจารย์นะ ท่านก็ประนมมือแล้วก็สวดสวดเสร็จท่านก็ฉัน เอาอะไรมาประเคนก็ฉันหมดอะ แต่จริงๆแล้วการพิจารณานั้นไม่ใช่พิจารณาว่าเรากินเพื่ออยู่หรืออยู่เพื่อกินหรือเราจะกินอะไรแต่มันควรพิจารณาว่า อะไรควรทานไม่ควรทาน แล้วควรทานเท่าไหร่ ถ้าเราทานในในแนวในรูปของพระธรรมวินัยหรือทานในในกรอบที่พระพุทธเจ้าวางไว้เนี่ย เราก็จะต้องเพ่งดูในขณะที่เราสวดแล้วก็ดูว่า มีอาหารที่เรารับประเคนมาสิบอย่าง แต่เราทานสองอย่าง เราทานเนื้อ เราทานผักหรือเราจะทานเฉพาะผลไม้นี่เป็นเป็นเรื่องของเราแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามพิจารณาแล้ว พิจารณาพอเป็นพิธีต่อถึงเวลาฉันไม่พิจารณาอันนี้โทษ ปัจจุบันที่เกิดโทษเพราะเหตุนี้ ฉัน ไม่พิจารณา แต่พิจารณาเป็นธรรมเนียม ก็เลยเลยเกิดเลยเกิดโรคภัยไข้เจ็บ อาจารย์ก็เลยในในวัดผาลาดเองตอนนี้เราชวนกันว่า เราจะกลับไปใช้วิธีการฉันแบบโบราณนั่นก็คือใช้บาตร แล้วก็ตักอาหารแล้วก็มานั่งฉัน ถ้าเรารับประเคนเป็นโต๊ะเนี่ย ฉันนาน อิ่มยากเดี๋ยวโยมก็มาเติม <laughs> อันไหนอร่อยใกล้จะหมดเดี๋ยวโยมก็มาเติมให้ แต่ถ้าเราฉันแบบ มาครูบาอาจารย์เนาะฉันแบบโบราณก็คือพิจารณาเสร็จเดินตัก จะพิจารณาทันไม่ทัน มีโอกาสเดินรอบเดียว มีโอกาสตักครั้งเดียวแล้วก็มานั่งฉันเสร็จจบ ทดลองอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็คุยกันปรากฏว่า ฉันแบบ โบราณเนี่ยสุขภาพดีกว่า แต่พอมานั่งฉันสักเดือนสองเดือนเริ่มอึดอัดแล้วล่ะ เพราะฉันเยอะ เริ่มน้ำหนักเริ่มขึ้นแล้วก็ควบคุมไม่ค่อยได้ นะเพราะว่า มัน มันหยุดไม่ได้ หลายองค์ก็หยุดไม่ได้ เพราะฉะนั้นการการไม่ได้พิจารณาภัตตาหารแล้วฉันเนี่ยพระอาจารย์คิดว่าอันนี้เป็นโทษมากกว่า พิจารณาในชีวิตประจำวัน โดยที่ไม่ใช่พิจารณาตามธรรมเนียมปฏิบัติ ถ้าเราเข้าใจการพิจารณาอาหารเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ เรื่องของสุขภาพพระสงฆ์ ยังไงก็จะไม่ได้รับการแก้ไข เพราะพระอาจารย์มองว่าการถวายอาหารเป็นเรื่องของศรัทธาญาติโยม เพราะบางคนเอาอาหารมาถวายพระเนี่ยเพราะว่าคุณพ่อเขาชอบแบบนี้ คุณแม่ชอบแบบนี้ ลูกสาวชอบแบบนี้ก็เลยเอาของเหล่านี้แหละมา ถ้าถ้าเราคิดทางหนึ่งก็คือเขาแบ่งใจให้พระ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อว่าหลวงพ่อจะชอบตามแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าหลวงพ่อไม่ชอบเนี่ยหลวงพ่อรับประเคนแล้วก็เก็บไว้ให้คนอื่นได้ หลวงพ่อไม่จำเป็นต้องฉันทั้งหมด มันมีเรื่องของกรณียกิจสี่ของพระสงฆ์เนาะอันหนึ่งก็คือเที่ยวเที่ยวบิณฑบาต นะ เที่ยวบิณฑบาตเนี่ยอันแรกเลย ซึ่งพระอาจารย์คิดว่าถ้าเราเอาเรื่องนี้ย้อนกลับมาว่า พระสงฆ์ส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบันแม้กระทั่งตัวของพระอาจารย์เองเนี่ยมีอยู่ นานมากสักหลายปีเลยที่ไม่ออกบิณฑบาต เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ฉันเช้า อันที่สองก็คือมีญาติโยมนำนำอาหารมาถวายเราก็เลยไม่ต้องออกไปแค่ตื่นตื่นตื่นมาทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆแล้วก็เดี๋ยวก็รับแขก แล้วก็ฉันเสร็จก็ไป ไปไปมหาวิทยาลัยเป็นแบบนี้นาน แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราก็คือ จามบ่อย เจอเย็นนิดหน่อยก็เอาละถ้าถ้าเริ่มเป็นหวัดก็เกือบทั้งวันบางทีก็สองวันสามวันบางวันจามจนกระทั่งตาเนี่ยบวมหมด ยาที่ต้องพกอยู่ตลอดก็คือยาแก้แพ้ ยาแก้หวัด ยาแก้ไอนี่ต้องพกตลอด แต่พอตอนหลังมา ได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านพูดคุยเรื่องของการเดินการออกกำลังการแกว่งแขนเราเห็นหลวงพ่อองค์นี้เข้าโรงพยาบาลองค์นี้เข้าโรงพยาบาลเพราะเดี๋ยวนี้เวลาเข้าโรงพยาบาลเขาลงเฟซกันว่าวันนี้พักอยู่ ที่โรงพยาบาลสงฆ์นิเวศ <laughs> อะไรก็ว่ากันไปเนาะแล้วอ่ะองค์นี้เข้าองค์นี้เข้า แต่พอเราไปเจอกันท่านบอกว่าหมอแนะนำให้แกว่งแขนบ้างให้เดินให้ออกกำลัง อาจารย์ เราก็ลองเดิน ตอนหลังมาก็เลยลองลองพอเราเราทดสอบเดินแต่ก็เดินไม่มากเดินนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเหนื่อย เหนื่อยมาก จนจนวันหนึ่ง เกิดการคิดร่วมกันว่าเราจะเดินตามรอยครูบาศรีวิชัย กับมูลนิธิสถาบันครูบา แล้วก็เขาวางแผนกันว่าจะเดินจากจังหวัดลำพูนมาจังหวัดเชียงใหม่ พระอาจารย์ว่าแค่เดินไม่เป็นไรหรอกเดินทางเรียบเพราะว่าเคยไปเดินขึ้นเขาทักสังมา เราเดินไหว เพราะว่าก่อนไปก็ซ้อมอยู่นะซ้อมเดินขึ้นผาลาดเราขึ้นลงขึ้นลงอยู่แต่ว่ามันไกลกว่านี้มากพอไปพอจะไปเดินที่ ลำพูนมาเชียงใหม่พระอาจารย์ก็คิดว่ามันเล็กน้อย เขาเดินระยะสั้นจากวัดสวนดอกมาหาครูบาสี่กิโลท่านอาจารย์ สี่กิโล เดินได้สองกิโล ขาติดแล้ว เดินเดินจะไม่ไหวก็มีญาติโยมหลายคนต้องหยุดเอาพลาสเตอร์มาแปะเท้าบ้างแปะเล็บบ้างอะไรบ้างเริ่มมี ได้รับบาดเจ็บเนาะจากการเดินก็เลยคิดว่า โยมโยมไม่ไหวแต่ว่าลึกๆเราก็ไม่ไหว เราก็เริ่มเริ่มรู้ว่าการที่เราไม่เดินมันเป็นเหตุทำให้สุขภาพของเราไม่ดี ตอนหลังมาก็เลยมามามาฝึกเดินพอฝึกเดินแล้ว อาการหวัดหาย จากเดิมที่ต้องเจออากาศเย็นยิ่งช่วงฤดูหนาวฤดูฝนนี่เจอฝนไม่ได้เจอเย็นไม่ได้จะเป็น ไข้กลายเป็นว่าไม่เป็นไร อานิสงส์จากการเดินนี่มันทำให้สุขภาพเราเราดีขึ้น ก็เลยไปนึกถึงในตัวของพระวินัยว่า ที่เขาบอกว่าหนึ่งต้องบิณฑบาต สองเช้าบิณฑบาตกลางคืนเดินจงกรมก่อนนอน แล้วต้องเดินจงกรมหนึ่งบัลลังก์ หนึ่งบัลลังก์ของเขาก็คือประมาณสิบห้านาทีนั่งสิบห้านาทีแล้วลุกไปเดินสิบห้านาทีกลับมานั่งอีกสิบห้านาทีก็ค่อยพักผ่อน ในขณะเดียวกันเดินบิณฑบาตต้องเดิน เขาเรียกว่าหนึ่งคาวุต หนึ่งคาวุตเมื่อวัดระยะทางเดินเนี่ย หนึ่งกิโล ไม่ว่าจะได้ข้าวไม่ได้ข้าวต้องเดินให้ได้หนึ่งคาวุตแล้วค่อยกลับ
อืม ค่ะ
อย่างที่ท่านอาจารย์ว่าเนาะจริงๆแล้วเราถ้าเราเอาพระวินัยเป็นหลักเนี่ย ถ้าเดินออกไปปุ๊บรู้ว่าโยมรออยู่หน้าวัดเต็มเลย ออกไปกี่โมง ออกตีห้าพรุ่งนี้ต้องออกตีสี่ เพื่อไปไกลๆก่อนแล้วก็เดินกลับมา เพื่อให้ตัวเองได้เดินตามที่พระวินัยกำหนดไว้ และพอเรามาดูเรื่องของสุขภาพเนี่ย หมอในปัจจุบันบอกว่าการเดินที่ทำให้สุขภาพของเราดีก็คือต้องเดิน หนึ่ง สิบห้านาที สิบห้านาทีก็เป็นเรื่องของการเขาเรียกว่า ทำลายทำ ทำให้สารอาหารที่เราสะสมไขมันที่เราสะสมไว้ในร่างกายเนี่ย เริ่มเริ่มจะมีการ
เผาผลาญ
ย่อยสลาย สิบห้านาทีที่สองถึงจะเป็นการดึงพลังงานสะสมเอาออกมาใช้ เพราะฉะนั้นแสดงว่าการเดินแต่ละครั้งต้องไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง พระอาจารย์ก็เลยวัดการเดินของตัวเองนะว่าถ้าเราเดินสิบห้านาทีเนี่ยมันได้กิโลหนึ่ง แล้วกลับมาสิบห้านาทีก็ได้อีกหนึ่งกิโล นั่นแสดงว่าหนึ่งคาวุธที่พระพุทธเจ้ากำหนดไว้เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วคือเดินไปหนึ่งกิโลกลับหนึ่งกิโล เท่ากับเป็นข้อบังคับให้พระว่าต้องเดิน ออกกำลัง บิณฑบาตก็คือการได้ฉันภัตตาหารในขณะเดียวกันก็ได้ออกกำลังไปในตัว แล้วก่อนที่จะพักผ่อนนอนหลับ เพื่อให้ร่างกายของเราได้ผ่อนคลายก็เดินช้าๆ สิบห้านาที เพราะว่าเราเดินเดินอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ไกลมาก สอง สองระยะเนี่ยก็คือเดิน สองกิโลนั่นเอง เช้าสองกิโลกลางคืนสองกิโลถ้าทำแบบนี้ได้สุขภาพจะดี เพราะฉะนั้นการเดินจงกรมที่พระพุทธเจ้ากำหนดการเดินบิณฑบาตที่พระพุทธเจ้ากำหนดไว้เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตของพระสงฆ์เนี่ยแท้ที่จริงก็คือการดูแลสุขภาพนั่นเอง